โอเค สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวเพิ่นผม พลาดไปลบไลฟ์นะ แล้วก็ เลยอัดวิดีโอใหม่ดีกว่านะครับ ก็จะได้อธิบายได้ flow มากขึ้นนะครับ ก็วันนี้จะเป็นเรื่องของ Gemini นะ ก็ตัว Gemini เองเนี่ยเพิ่งเปิด มาให้ลองเล่นกันนะครับ ได้สักพักหนึ่งแหละนะใครเคย เห็นพวกรีวิวอะไรต่างๆเนี่ยก็น่าจะเห็นกันมาหลาย หลายหลาย ไลฟ์แล้วเนาะ ก็มี ยูทูบเบอร์อะไรเนี่ยสาย tech เนี่ยเขาก็ ไลฟ์เรื่อง Gemini กันนะครับ ก็ครั้งนี้คงจะมาแนะนำคร่าวๆนะ แล้วก็ลองมาดูซิว่าเราจะเขียนโปรแกรมต่อกับเจ้า Gemini ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู ตัวฟีเจอร์ก่อนนะครับ ที่ เว็บ MakerSuite นะครับ เว็บ MakerSuite นะ ก็ตัวฟีเจอร์เนี่ยมันจะมีให้ 2 แบบนะ แบบแรกคือเราส่งข้อความเป็น text นะครับ โดยใช้โมเดลGemini Pro นะครับ ถ้าเราอยากจะส่งข้อความเป็นรูปภาพด้วยนะ ข้อความพร้อมรูปภาพนะครับ ก็ ให้ใช้ Gemini Pro Vision นะครับ เดี๋ยวเล่นให้ดูแล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเอาตัวอย่างนี้เลยก็ได้ นะ Write story of a magic backpack กด run นะครับ นะคุณก็จะได้ เป็นข้อความมาเนาะนะ คุณก็จะได้เป็นข้อความมา ทีนี้เราก็เอาผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยเอาไปใช้งานนะครับ ก็ถ้าสังเกตดูมันก็จะได้เป็น text ได้ข้อความตอบกลับมานะครับเอาทีนี้สมมติว่าผม create new chat นะครับนี่ผมไม่เซฟนะแล้วผมบอกว่าถ้าเกิดผมอยากจะส่งข้อความภาพไปด้วยนะ อันนี้ผมก็เอาภาพใส่เข้าไปนะครับจะถามเข้าไปว่าwhat is this food กดรันครับเขาก็จะอธิบายว่าอันเนี้ยมาอาหารจานนี้เป็นอาหารประเภทมันฝรั่งอะไรประมาณนี้เนาะก็มีข้อมูลอะไรบอกมาก็ตอนเนี้ย Gemini เล่นได้ประมาณนี้แหละนะ <laughs> ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของพวกฟีเจอร์ที่เป็นเรื่องตัวเรื่องแชทเนาะจริงๆก็แชทที่เป็นโมเดลที่เป็นตัว Gemini Pro เนี่ยมันก็ไม่แตกต่างอะไรกันหรอกนะเพียงแต่ว่าเราเวลาส่งข้อมูลเราต้องส่งเป็นซีรีส์ของข้อความไปนะเดี๋ยวผมพามาดูตัว pricing นะ เดี๋ยวไปดู pricing ก่อนแล้วค่อยไปดูรายละเอียดแล้วกันนะครับ ตัว pricing เนี่ยมันก็จะใช้ฟรีนะมันจะมีส่วนของใช้ฟรีอยู่นะ แต่ก็มีลิมิตนะครับ แล้วก็ส่วน Pay as you go เนี่ย อันนี้เดี๋ยวน่าจะเปิดให้บริการอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะเล่นฟีเจอร์ที่มันมากกว่านี้นะ ให้ไปเล่นตัว Vertex AI นะครับบน Google Cloud นะครับ อันนี้ก็ถ้าเป็นบน Gemini เนี่ยมันก็จะเล่นฟีเจอร์ได้ประมาณนี้แหละนะถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเล่นเรื่อง Vision เล่นเรื่องวิดีโอ Voice อะไรพวกนี้นะ คุณก็ไปใช้ Vertex AI นะครับตัว API นะครับ ตัว API เนี่ยมันก็รองรับอยู่หลายภาษานะฮะแต่ Python Go Node.js Web Swift Android นะครับเดี๋ยวผมกด Python ให้ดูอันหนึ่งแล้วกันก็จะมีแบบตัวอย่างนะมาให้ดูนะ ถ้าคุณใช้ Python คุณก็สั่ง pip ใช่ไหมแล้วก็ติดตั้งไอตัว library นะที่เป็น client สลับ call ไปที่ตัว API ของ Gemini นะครับถ้าเรามาดูดิบๆ call REST API ดิบๆเนี่ยเราก็จะเห็นภาพการใช้งานแล้วว่ามันเป็นยังไงเนาะสังเกตดูนะถ้าเกิดว่าเราใช้แบบ text input only นะ มันจะ call ไปที่ endpoint Gemini Pro นะ Gemini Pro เหมือนกับที่เราเล่นกับที่ MakerStudio เมื่อกี้นี่แหละเหมือนกันเลยนะครับนะแล้วเราก็ใส่ JSON string เข้าไปเนาะที่เป็นรูปแบบนี้นะ content path text นะครับ แล้วว่า return มามันจะได้ค่า candidate มาเนาะก็จะมี list ของ content อยู่นะครับ คุณก็เอาข้อมูลที่ได้ตรงนี้เอาไปใช้งานนะอย่างนี้ตัวอย่างเขาบอกว่า write a story about a magic backpack นะครับ ผลลัพธ์ก็มาเลย การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วเนี่ย <laughs> เล่าไล่ยาวกันมานะครับนะประมาณนี้นะ ถ้าเป็นรูปภาพนะ คุณก็ปั้น i base 64 image มาก่อนนะครับนะปั้น base 64 image มานะ แล้วก็อันนี้เขา resize ด้วยนะเขา resize ที่ 512คูณ512 นะครับ ภาพเล็กหน่อยนะครับ แล้วก็ปั้น base 64 ของภาพนะ แล้วก็โยนเข้าไปที่ตัว endpoint ที่ชื่อว่า Gemini Pro Vision นะครับนะอันนี้ก็จะไม่ยากแล้วนะจะไม่ยากแล้ว ก็เข้าไปที่ตัวนี้นะผลลัพธ์ก็จะได้เป็นคำอธิบายภาพมา อันนี้เขาถามว่าอะไร What is this picture อ๋อ รูปนี้คือรูปอะไรนะครับเขาก็อธิบายมาว่า อ๋อ นี่คือโต๊ะนะที่มีผ้าปูโต๊ะสีขาวอะไรเงี้ยนะครับ ก็อธิบายมานะ multi turn chat นะ multi turn conversation ก็เลยแชทนะครับ อันเนี้ยมันจะแตกต่างจาก text เมื่อกี้นิดนึงนะ ถ้า text เนี่ยมันส่ง content แค่อันเดียวเนาะ แล้วมันก็ได้คำตอบกลับมา แต่ว่าถ้าเป็นแชทเนี่ยมันจะส่ง content ของเราแล้วก็ของโมเดลนะที่เคยถามมาก่อนหน้านี้นะส่งย้อนกลับไปด้วย มันจะได้จำได้ว่าไอ้ก่อนหน้านี้คุยอะไรกันนะครับคำถามสุดท้ายก็คือ can you set it in quiet place in อันนี้หนึ่งปี 1600 ที่ฝรั่งเศสนะประมาณนี้นะเขาถามว่าอะไร Write a story of Magic Backpack อ๋อ แล้วก็บอกว่าโอเค งั้นเพิ่มเรื่องของแบบอะไรนะ เมืองที่เงียบ หมู่บ้านที่เงียบสงบในฝรั่งเศสปี 1600 ให้หน่อยเงี้ยนะเขาก็ไปปั้นเรื่องมาใหม่ <laughs> ไปแต่งเรื่องมาใหม่ แล้วก็เพิ่มอะไรนะ เพิ่มช่วงปีมาให้นะประมาณศตวรรษที่ 17นะประเทศฝรั่งเศส แล้วก็แต่งเรื่องต่อไปนะ <laughs> ถึงเรื่องต่อไปยาวๆนะก็อ่ะประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้ดูคร่าวๆแล้วกันนะ จริงๆมันก็วิธีการใช้งานมันก็ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านี้หรอกนะ <laughs> มันก็จะให้เลือกใช้แค่2โมเดลแหละ Gemini Pro กับ Gemini Pro Vision นะครับ มีแค่2ตัว ก็เลือกใช้เอาว่าเราจะเอาไปวิวใช้แบบไหนนะครับ อย่างที่บอกแหละนะ ถ้าเกิดว่าอยากจะใช้งานให้มันมากกว่านี้นะ มีฟีเจอร์เก่งกว่านี้นะ ก็แนะนำให้ไปใช้ Vertex AI นะครับ ที่บน Google Cloud นะอ่ะโอเค กลับมาตรงนี้นะ ถ้าเกิดใครจะใช้งานนะ คุณต้องไปกด API key ก่อนนะครับไปขอ API key ให้เรียบร้อยนะคุณก็จะได้ตัว API key ยาวๆมาอันหนึ่งนะครับ แล้วคุณก็เอา API key นี้ไปใช้งานต่อได้นะครับ ผมทำโปรเจกต์ตัวอย่างไว้ให้นะครับ นะเผอิญที่ไลฟ์เนี่ยผมดันกดลบไปแล้วก็รู้สึกว่าจะมีปัญหาเรื่องของ ตัว layout เนาะนะผมทำ fix layout ไว้ให้แล้วนะก็ ใครสนใจก็กด fork นะกด fork แนะนำให้กด fork อย่ากดโค้ดนะครับกด fork ไปจะได้รู้ว่ามีอะไรแก้บ้างครับ นะ ทีนี้ไอ้โปรเจกต์ที่ผมทำเนี่ย ผมใช้ library เหี่ยวตัวนี้นะฮะ Flutter Gemini นะ Flutter Gemini เพิ่งอัปเดตเมื่อ 15 วันที่แล้วนะครับ ก็จริงๆตัว library มีหลายตัวนะครับ แต่ว่าผมนั่งดูตัวนี้แล้วก็ถือว่าเขียนออกมาได้ดีนะครับ มีตัวอย่างการใช้งานดีอยู่นะ <laughs> มีตัวอย่างการใช้งานดีอยู่ นะครับแล้วก็รองรับตัวการ call API หลายแบบนะตั้งแต่เป็น stream ใช่ไหม เป็นtext ใช่ไหมเมื่อกี้นี้ผมที่บอกว่าส่ง text อย่างเดียวใช่ไหม ส่ง text พร้อมกับ image นะ เราไม่ต้องไปปั้น request เองนะเราก็เรียกใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็ ตัว conversation นะ multi turn conversation chat นะครับอันนี้ก็มีมาให้นะ ก็คุณก็ เรียกใช้งานได้ง่ายๆนะ ผ่านตัว plugin ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมสลับมาให้ดูโค้ดนิดนึงนะเผอิญผมไปแก้ layout มาให้ใหม่แล้วนะ เผอิญช่วงที่เราไลฟ์กันก็ผมก็ดันกด ผิด กดผิดไปด้วยนะก็โอเคขออภัยนิดนึงแล้วกันนะ ช่วงนี้อาจจะมึนๆนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมไล่โค้ดให้ดูนะครับ ก็ ตัวหน้า home นะ มันจะแบ่งเป็น2 section นะ section ที่เป็น chat response view นะครับ แล้วก็ input chat box นะครับ input chat box เนี่ย จะแสดงข้อความที่อยู่ใน แชทใน controller นะครับ ซึ่งใน controller เนี่ยผมมี reactive variable ตัวหนึ่งที่เป็น type ของ content นะ แล้วก็เดี๋ยวเราตัวนี้เอาตัวนี้มาโชว์นะครับ ในส่วนของตัว input box นะ ผมใส่ method สั้นๆไว้นะสำหรับส่งข้อความไปให้นะ ก็ method แรกเนี่ย เราจะเพิ่ม ตัว ชุดคำสั่งของ user ไปก่อนนะครับคือเพิ่มเข้าไปในระบบไปก่อนนะครับ แล้วก็ ไปถาม Gemini นะว่า ข้อความที่ถามเนี่ยนะ ส่งคำตอบมาให้หน่อยนะครับนะถ้าส่งคำตอบมา ถูกนะครับ ถ้าส่งคำตอบมาถูกมันก็จะ add ข้อมูลไปให้นะใน list นะครับ แล้วก็เอาข้อมูลใน list เนี่ยมาโชว์ ในนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผม รันให้ดูนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะ ก็เดี๋ยว source code เนี่ยไปดูใน repository ได้นะครับ นี่ไม่ได้อะไรเดี๋ยวผมเอาโค้ดขึ้นให้นะ ก็ เราใส่ข้อความทักทายไปนะสมมติว่าเป็น hi นะครับ ส่งให้ Gemini นะเดี๋ยว Gemini มัน จะตอบกลับมาให้เรานะ ก็ถ้าเกิดว่ามันได้ข้อความมานะข้อความมาเราก็เอาข้อความเนี้ยใส่เข้าไปในโมเดลนะ เราจะเห็นว่า ข้อความเนี่ย คำตอบเนี่ยมันโยนใส่เข้าไปแล้วนะครับแล้วก็ตีออกมาเป็นโลโก้ อะไรนะเป็นไอคอน robot ใช่ไหม เราจะถามไปบอกว่า อาจจะบอกว่าเป็นอะไรเดี๋ยว สิงคโปร์ trip in one day ใส่ไป ผมพิมพ์ทริปผิดนะมันจะรู้เรื่องไหมเนี่ย โอเครู้เรื่องนะ บอกว่าโอเค เนี่ย one day trip ในสิงคโปร์เนี่ยมีประมาณนี้นะครับ นะประมาณนี้นะถ้าเราบอกว่าเรา อาจจะบอกเป็นอะไร change to 3 days ไหมครับเขาก็จะบอกว่าโอเค สิงคโปร์3วันมีอะไรบ้างนะวันที่1วันที่2วันที่3นะครับ จะสังเกตว่าconversation เนี่ยนะที่เป็นมัน เขาเรียกอะไรนะ ผมจำชื่อไม่ได้สักทีmulti turn conversation เนี่ยนะครับนะเราต้องส่งข้อความ กลับไปด้วยนะข้อความเก่ากลับไปด้วยมันถึงจะรู้ว่าเราคุยเรื่องอะไรกันมานะอย่างตอนเนี้ยอย่างตอนแรกที่ผมบอกว่าผม ผมบอกว่าสิงคโปร์ trip in one day นะเขาก็ list trip มาให้เนาะ นะครับ ถ้าผมก็เลยบอกเฮ้ย change เปลี่ยนเป็น3วันแล้วกันนะครับ เขาก็ยังจำได้ว่าเราคุยเรื่องอะไรเนาะเขาบอกโอเคงั้น3วันไปไหนบ้างนะครับเขาก็บอกว่า วันหนึ่งไปนี้วันที่2ไปอันนี้นะวันที่3ไปอันนี้นะครับ นะก็อันอื่นนะครับคุณอาจจะไปอยากไปเที่ยวนะอย่างเช่นที่นี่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 นะก็ ประมาณนี้นะครับก็ ผมให้จุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะก็คือ เวลาค่าที่มัน return ออกมาจาก Gemini เนี่ยนะมันจะเป็น Markdown นะครับ สังเกตเนี่ยมันจะมี bullet bullet อะไรเงี้ยนะ คือบางครั้งเนี่ยมันมาเป็น text บางครั้งมันเป็น Markdown นะครับเพราะงั้นเนี่ย เราก็ต้อง เอาข้อมูลที่ได้อะผลลัพธ์มาเอามาใส่Markdown widget นะครับ ผม สลับโค้ดให้ดูดีกว่า มาใส่ที่ Markdown widget นะครับ นะ Markdown widget นะครับ ซึ่งไอ้ Markdown widget เนี่ย มันก็ คอยแปลงข้อความ Markdown ให้เรานะครับอันนี้ดีหน่อย ที่มันคอยแปลงข้อความ Markdown ให้เรา อันนี้ก็ลองไปแก้โค้ดดูแล้วกันนะบางคนอาจจะบอกว่าไม่อยากใช้ Markdown widget อยาก จะตัด Markdown widget ออกอะไรเงี้ยคุณก็ หาวิธีเคลียร์ ค่าที่ได้มาจาก Gemini นะแล้วก็ใส่เป็นอย่างอื่นนะหรือว่าจะเอาไปประยุกต์อย่างอื่นอย่างเช่น คุณบอกว่า คุณเวลาสั่งเนี่ยเราสั่ง พร้อมไปใช่ไหมเราอาจจะบอกว่าเราอยากได้เป็นตารางนะเดี๋ยวผม ไหนๆก็ทำแล้ว ทำให้ดูแล้วกัน show in table นะครับ ไปฮะเอาพัง โอเคโอเคนะมาอยู่นะได้เป็น table มานะ โค้ดผมอาจจะผิดอะไรสักที่หนึ่งนะ ไม่ <coughs> เป็นไร เปิดแก้โค้ดมาแบบลวกๆนิดนึง อ่ะนี่ครับคุณก็จะได้เป็น ตารางมาแล้ว ตารางมา ก็ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะประยุกต์ใช้งานยังไงนะครับ จริงๆ Gemini อ่ะมันก็ ใช้ได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับ คือเวลาคุณทำ prompt อ่ะก็แล้วแต่ว่าคุณจะทำ prompt แบบไหนนะ ถ้าคุณบอกว่าคุณอยากจะให้ คุณอยากจะใช้ AI ของ Gemini อ่ะไปทำงานอะไรบางอย่างหนึ่งบางสักอย่างหนึ่งอ่ะนะครับ คุณก็อาจหยิบ prompt หรือ ปั้น prompt สำเร็จรูป ให้ แล้วก็ เอา prompt ที่ได้เนี่ยไปใส่ที่ Gemini คุณได้ return ค่าอะไรกลับมา คุณก็ เอาค่าเนี่ยมาใช้งานต่อนะครับ คุณอาจจะบอกว่าเป็นแอปจด บันทึกอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วอยากจะให้มันทำ list รายการอะไรพวกนี้ให้นะคุณก็ ส่งไปที่ Gemini Gemini มันก็จะพ่นไอตัว Markdown กลับมาใช่ปะคุณก็paste Markdown แล้วก็เอาข้อความใน Markdown เนี่ยไปใช้นะครับ หรือคุณอาจจะบอกว่าคุณอยากจะให้มันทำเป็นตารางให้เลยนะ คุณอาจจะบอกว่าแบบ ขอข้อมูลออกมาเป็นตารางที่อยู่ในรูปแบบ HTML อะไรเงี้ยเดี๋ยวมันก็จะทำให้นะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราจะไปประยุกต์ใช้งานยังไงนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะเป็นตัวอย่างคร่าวๆโค้ดผมอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะก็ คุณอาจจะลองไปแก้ดูนะแก้ไขดูนะ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ ช่วงนี้อาจจะเบลอๆนะ <laughs> ผมบอกนี่ช่วงนี้เบลอมากนะครับก็จะพยายามหาเวลาว่างมาไลฟ์นะก็ไม่ค่อยอยากจะขาดเท่าไหร่นะ ครั้งที่แล้วก็ หายไปแล้วรอบหนึ่งนะเพิ่นติดงานนะมีน้องมา ถามเรื่อง มีน้องมาทักทายนะแล้วก็พกคำถามมาด้วยนะก็ <laughs> พยายามแบบหาทางแก้ปัญหากันไปนะครับเพื่อนน้องเขาทำ solution ขายอยู่ อ่ะประมาณนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวผม recap ให้นะ ก็คือเดี๋ยวไปดู ตัวนี้นะ ไปดู ตัว Flutter Gemini นะครับ แล้วก็ ถ้าใครสนใจ เอาโค้ดไปทำต่อนะ ก็ดูที่ตัวนี้นะ ตัว repo นี้นะครับ เพิ่มมันยังมี bug อยู่แหละนะก็ ลองไฟล์ bug ดูแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดมี bug ตรงไหนก็แก้ ได้เลยนะครับ อ่ะประมาณนี้นะ ก็ คิดว่าน่าจะโอเคแหละนะเพลินผมก็พลาดไปนิดนึง กดไปกดมาก็ไปลบวิดีโอตัวเองซะงั้น <laughs> ก็เลยโอเค ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เลยอัดเป็นวิดีโอใหม่แล้วกันนะครับ เพลินไปลบไลฟ์ทิ้ง ก็อัดวิดีโออีกรอบนะอัดวิดีโออีกรอบ แล้วก็ สัปดาห์หน้ามีเรื่อง อยู่2เรื่องนะ ที่ผมยังนึกอยู่ว่าจะหยิบมาเล่าดีไหมนะ ก็คือเรื่อง Shorebird นะ กับเรื่อง Shimmer นะครับ เดี๋ยวขอดูก่อนแล้วกันนะว่า เรื่องไหนน่าจะเป็นประโยชน์ <laughs> จริงๆมันก็เป็นประโยชน์ทั้งสองเรื่องแหละ แต่ว่า Shimmer ก็สนุกดีนะ มันมีประเด็นคือเป็นอย่างเงี้ยก็คือว่า มีน้องถามมาเรื่อง Shimmer กับอะไรนะ Mask Shimmer กับ Mask ซึ่ง Mask เนี่ยผมเคยใช้อยู่ ไม่ใช่ Mask Mark หน้านะ Mask แบบทำ image mask อะแต่ว่าอันนี้มันจะเป็นการ mask widget เช่นเรามี widget สองอันซ้อนกันอยู่เนี่ยเราอยากจะตัดให้เอาภาพพื้นหลังมาอยู่ในฟอนต์อะไรประมาณนี้อะไรเขาเรียกว่าทำการ mask นะครับ ก็มี use case หลายตัวนะ เพื่อนน้องอ่ะเขาถามเรื่อง Shimmer แต่ผมรู้สึกว่าเรื่อง mask ก็สนุกดีนะก็เลยคิดว่าน่าจะเล่าสองเรื่องนี้ประกบกันนะครับ แล้วก็ Shorebird เนี่ยมันจะเป็น remote config ของฝั่งของ developer ที่ทำบล็อกกับ Mason นะครับก็เป็น product ใหม่ของเขานะ อันนี้ก็ดูน่าสนใจดีนะ ผมก็เห็นเขามี release note มานะ แล้วก็มีไลฟ์ของ YouTube ช่องหนึ่งแหละนะครับ ก็ผมก็นั่งดูว่าก็แปลกดีนะ ปกติเราก็ไม่เคยเจอโปรเจกต์ประมาณนี้นะ ที่เป็นอยู่ฝั่งยุโรปนะ ถ้าเป็นโปรเจกต์ฝั่งจีนเนี่ยที่ทำพวก remote config อะไรพวกนี้เยอะมาก คือมีเยอะมาก มีเยอะจนแบบขยันทำกันจังเลยแบบบางทีก็ค่ายนี้ก็ทำบางทีก็ค่ายนั้นก็ทำอะไรอย่างเงี้ยนะมันจะมาพร้อมกับพวกตัว build พวก automate build อะให้เราชี้ Git repository ไปแล้วก็มันก็จะ build code ให้อะไรให้ แล้วก็ได้ไฟล์ APK ได้ไฟล์ IPA ออกมาเงี้ยให้เราเอาไป test อะไรประมาณนี้เนาะก็ฝั่งจีนเยอะมากนะ มีหลายโปรเจกต์ แต่ผมเพิ่งเห็นโปรเจกต์ที่เป็น remote config ที่มาจากฝั่งยุโรปนะก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ ไม่นับ Firebase remote config นะ <laughs> คนละแบบนะคือผลลัพธ์อะเหมือนกัน แต่ว่าวิธีการใช้งานคนละแบบนะครับ ก็เดี๋ยวดูแล้วกันนะว่าจะหยิบเรื่องไหนมาเล่านะครับ เดี๋ยวผมแปะแบนเนอร์ประมาณปลายปลายสัปดาห์นะครับอ่ะวันนี้ก็มีเนื้อหาประมาณนี้นะอ่ะก็ขอโทษทีนะครับสำหรับไลฟ์ติดติดขัดขัดตะกุกตะกักนะก็อัดวิดีโอให้ละนะโอเคสำหรับวันนี้ก็มีเนื้อหาเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ